สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนนักตกปลาไปยังหมายคลอง สองร้อย ปี รัตนโกสินทร์แถวรังสิตครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหมายกันครับ สำหรับหมายนี้ก็มาเป็นครั้งแรกครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ครับ วันจันทร์ ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมครับ ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงสี่สิบสี่ นาทีแล้วครับ ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีเพื่อนนักตกปลาเลยครับ ที่มองมองดูเพื่อนนักตกปลาจะอยู่ฝั่งนู้นครับ ตรงนี้ก็มากับ ไนท์ครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวให้นานาได้รับชมหรือเปล่า บ่อก็ค่อนข้างกว้างครับ ที่จอดรถสะดวกสบายครับ รถสามารถวิ่งรอบบ่อได้ครับ สามารถวิ่งหาหมายได้ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถ เป็นลานจอดรถครับ ตรงนี้มีป้ายครับ ป้ายติดอ่า ขอความร่วมร่วมมือครับ ถ้าได้ปลาช็อกเกอร์ขึ้นมาห้ามเอามาทิ้งข้างบนครับ ส่งกลิ่นเหม็น สำหรับเหยื่อวันนี้ครับ เดี๋ยวมาดูเหยื่อกัน เหยื่อก็เป็น สูตรลำโบมครับ วันนี้ก็ลงเบ็ดหกคันครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าจะมีไซส์สวยๆให้นานาได้รับชมหรือเปล่า กับหมาย สองร้อย ปี รัตนโกสินทร์ รังสิตครับ อยู่ไหม อยู่ คันเดิมครับคันที่ตีลงไปเมื่อกี้ อ๋อ <laughs> ใส่ปลาเค็ม ใส่ปลาเค็มครับ ตอนนี้ดึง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 หลายทีอยู่นะเนี่ย อ้าว หลายทีนะ เริ่มขยับไซส์มาหน่อย ไซส์ก็ถือว่าโอเคครับ กินตูดกระดกเลยครับคันนี้ ไซส์เริ่มขยับขึ้นมาแล้วครับ โอ้ไซส์สวยๆมาแล้วครับ ไซส์ถือว่าโอเคครับ <laughs> ปัดสะบัดใส่โอ้นั่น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 
ซ็อกเกอร์
ตักเลยซ็อกเกอร์น่ะ นี่วิ่งออกไหม
ได้เล่นจ็อกเกอร์แล้ว
มุดอย่างนี้
เออยัง
เรื่องอะไร
กินแรงด้วยเหรอ
ได้ อ้าวไม่ใช่
อีคิว
ตักไหมที่ตักเอาที่ตักหน่อย
เรนโบว์แล้ว
มาแล้ว
ที่ตักอยู่ไหนไหน เดี๋ยวเพิ่งเอาที่ตักกัน
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เอาที่ตักกันที่ตักกัน
พวกเราพวกเราเป็นฝ่ายเยอะ
โอ้ย
เข้ามุมอยู่เข้ามุมอยู่
เข้ามุมปาก ไหน
อ่าเดี๋ยวไปเดียว
มันก็ยืด
ไม่ได้ยืดออก
เอาคันยาวคันยาวไปรถมันก็ยืดก่อน
<laughs> ยืดออกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะหลุดก่อนแล้วเนี่ย
ไม่หลุดหรอกงัดอยู่
โอ้ยเข้ามุมปากได้อยู่ ยกเลย
เอานะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวเอาคำมาลงมาแล้ว เอ้ยนึกว่าช็อกเกอร์กินคันพุ่งเลยอ่ะ ไหนไหนเอาโชว์ไหนไหน โอ้นึกว่าช็อกเกอร์
เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยพี่ให้พี่ฝั่งนู้นดูหน่อย
<laughs> เดี๋ยวนะโอ้
กับปากนะนั่นคันแรก คันแรกคันแรกเนี่ยเป็นส้มน่ะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โดน
วิ่งแล้วฝั่งนี้
วิ่งเข้าข้างแล้วน่ะ
ช็อกเกอร์ โอ้ย ติดนิดเดียวเองครับ ใสก็ถือว่าโอเคครับ
ฟังไม่ได้นะ
อุ้ย
ไม่ให้ตักเลยอ่ะ
ตีลงไปมันกระชากเลยอ่ะ ใสอย่างสวยเลยครับใสนี้ ตีลงไปมันกระชากเลยครับ โอ้เกี่ยว เกี่ยวจมูก <laughs> โอเค
ใช้ป่ะใช้ป่ะ
เหมือนจะลอยไม่วิ่งไปไป
โบเลย เป็นมันเล่น สองโลกว่าไปเนี่ย สองโลกว่า ความความไปขวาเลย กลางว่าง โอ้ไซส์สวย
ใสโบโบครับใสกำลังดีเลยครับ โอ้ยไม่ทัน โอ้ยปันนิน
ไปจนได้แหละ ไอ้ หมด นี่ยังเบาเอาน้ำมา
กินคันพุ่งเลยครับไม่ทัน สับไม่ทันครับเมื่อกี้ โอ้ยกดคันเอียงเลยครับ กดคันเอียงเลยครับเมื่อกี้
ไม่รอกันเลย
โอ้โห เกือบกดอัดไม่ทันครับ โทรศัพท์มันขึ้นความร้อนครับ
อะไรอะตกมาละ
อุ้ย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  ไอ้อุ้ยอุ้ยไม่ใส่ไม่ใส่ โอ้โห ไม่ใส่ไม่ใส่ โอ้โห โอ้ ยิงคันพุ่งเลยอ่ะ
เราถึงก็โยนคันนี้ทิ้งเลยอ่ะ
โอ้ ยิงคันพุ่งเลยครับเมื่อกี้ใสถือว่าโอเคครับ
ดูกดแล้วกดแล้ว
โอ้ยโอ้ยโน้มแล้วครับสองคันเลยครับ
อยู่นี่
เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อุ้ยอุ้ย
ยาวถึงยาวพี่
ฮะ
ถึงยาวนี่ไงต้นมะขามนี่ เข้าแล้ว
เอายัง
เข้าแล้ว
โอ้ ใส่โบโบครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสามห้าสิบกว่านาทีแล้วครับ เพื่อนนักตกปลาก็เริ่มทยอยกลับแล้วครับป้าตรงนี้ก็กลับไปแล้ว ช็อกเกอร์ครับ อันนี้ขึ้นมาเป็นบางส่วนครับ เดี๋ยวตอนกลับเก็บใส่ถุงเอาไปทิ้งครับเพราะว่าเดี๋ยวส่งกลิ่นเหม็น ฝั่งนี้ก็ ยังหนาแน่นครับ ก็มีลุงกลับไปสองสองเจ้า
เจ้าใหม่มาแทน
ก็เดี๋ยวนั่งสักประมาณ ห้าโมงครับเก็บอุปกรณ์เสร็จก็น่าจะห้าโมงครึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปซื้ออุปกรณ์พรุ่งนี้ว่าจะไปแปดสิบไร่ครับบางเลน เดี๋ยวกลับอ่ามืดร้านอุปกรณ์ปิด ปลาก็ถือว่าตอบสนองดีครับ แต่ช็อกเกอร์จะกวนหน่อย ปลานิลก็ถือว่าไซส์กำลังดีครับไซส์ เผาได้ทอดได้นึ่งได้ครับ ฝั่งนู้นก็เข้าดีครับเห็นหนาๆได้ไซส์สวยๆอยู่ เดี๋ยวตามลุ้นไปเรื่อยๆครับ
อยู่ไหมอยู่ไหม
ไซส์ก็ถือว่าโอเคครับ
มันยังไม่รอดมานี่เลยเนี่ย
คันนี้ครับเพิ่งตีลงเมื่อกี้ครับเมื่อกี้ที่วัดอ่า ไม่ได้ ตีลงไปมีอาการครับโอ้โหโน้มแล้วครับ
อยู่ป่ะ
โอ้ย โหตัวที่หลุดเมื่อกี้แน่เลย
ดูที่เบ็ดขาปากอยู่ป่ะ
โอ้
เบ็ดมาคืนป่ะ
ใสสวยครับใสถือว่าโอเคครับใสอ้วนๆ เดี๋ยวเริ่มทยอยไล่เก็บแล้วครับตอนนี้ก็ห้าโมงละ เดี๋ยวกว่าจะเก็บของเสร็จก็เดี๋ยวมืดครับ เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับพอดีน้อง มานั่งแทน วันนี้ปลาก็ กินห่างครับแต่ว่าไซส์ก็ถือว่าโอเค ช็อกเกอร์จะกวนหน่อย เดี๋ยวมาดูผลประกอบการครับวันนี้ เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนครับ ไซส์ก็ถือว่าโอเคครับ ไซส์แต่ละตัวก็พอได้ครับ ไซส์ใหญ่ครับ
สงสัย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ